มาร์กหน้าบ่อยๆ หน้าจะได้สวยใสนะคะ ขยันมาร์ก ช่วงนี้รู้สึกว่า หน้าเป็นสิวแถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นสิวเราก็เลยมาร์กแต่แถวเนี้ยไม่มีสิว หยุดงานไปสามวัน ไม่ได้แต่งหน้าทาครีม รู้สึกว่าหน้าไม่ค่อยอวบอิ่มเลย เราต้องมาร์กหน้าบ่อยๆ เพื่อให้สิวเพื่อให้ผิวเรามันผ่องใส เนียนนุ่ม ถ้าเรามีฝ้า ฝ้ามันก็จะหลุด ค่อย อันนี้แบบวิธีธรรมชาติ สวยแบบธรรมชาติ ตัวนี้คือเป็นไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวใส่กับสำลีแผ่น อันนี้ต้องคือต้องมีความอดทนอย่างสูง เพราะว่ากลิ่นไข่นี่คือมันจะคาวมาก แต่ถ้าเราทำครั้งแรกเราอาจจะไม่ชินกับกลิ่นไข่ขาว แต่ถ้าเราทำบ่อยๆแล้วเราก็ชินเองค่ะ เพราะว่าเอ่อไข่ขาวนี้จะช่วยดูดสารพิษ สารสเตียรอยด์ ถ้าเราแพ้ครีม เราก็ใช้ไข่ขาวช่วยดูดสารพิษนะคะ พอเราทำบ่อยๆ ริ้วรอยเราก็หาย รอยด่างดำมันก็จางลงนะคะ เห็นผลดียิ่งกว่าใช้ครีมที่แบบเอ่อกระจัดฝ้าอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบสูตรธรรมชาติเลย เมื่อก่อนหน้าเป็นฝ้า เป็นตรงโหนกแก้ม ใช้ครีมตัวไหนที่แบบว่ากำจัดฝ้า ก็ไม่หาย เข้าคลินิกรักษาฝ้าก็ไม่หาย เข้าคอร์สก็แค่จางลงก็แค่ดีขึ้น แต่ไม่หายขาด พอช่วงโควิด ตังก็ไม่มี เป็นฝ้าเป็นสิวเต็มหน้าเลย ก็เลยใช้ไข่ขาว ว่างก็มาไข่ขาว ว่างก็มาไข่ขาว วันเว้นวัน อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง หรือวันเว้นวัน ผลปรากฏว่าหน้าค่อยๆเริ่มดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น สิว ถ้าเมื่อก่อนใครเคยเห็น คือหน้าจะเป็นฝ้า แล้วก็ชอบแกะหน้า เพราะมันจะเป็นสิวเสี้ยนเล็กๆ แล้วก็แกะ เป็นคนที่มือบอล แกะแล้วมันก็ช้ำ แกะแล้วมันก็ช้ำ เราก็มาร์ค ขยันมาร์ค ขยันมาร์ค แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นจางลงจางลง ถ้าคนขี้เกียจดูแลตัวเองก็คือจะไม่ได้ดี ก็คือเขาเรียก อันนี้มันเป็นวิธีธรรมชาติ จากรูขุมขนที่กว้างก็ดีขึ้น อันนี้คือเห็นผลชัดจริงแล้วก็ทำเป็นประจำ อาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยก็ต้องทำหนึ่งครั้งเป็นอย่างต่ำ แต่นี่ก็ขยันทำหน่อยวันเว้นวัน สองวันทำครั้งหนึ่ง สามวันทำครั้งหนึ่ง หรืออาทิตย์หนึ่งทำครั้งหนึ่ง แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่าหน้าโทรมก็อาจจะมาทุกวัน ยิ่งถ้าแบบว่าเราเปลี่ยนครีม บางคนก็จะมีอาการแพ้คันแสบหน้า พอได้ไข่ขาวพอกหน้าแค่นั้นแหละ มันจะเย็นชุ่ม บางทีก็แบบว่า เอ้ย เห็นในโฆษณาบำครีมบำรุงตัวนี้ดี จากหน้าเราไม่เคยใช้พอเราไปใช้ บางทีมันก็คัน พอมันคันมันก็ขึ้นผื่น รู้สึกแบบปวดแสบปวดร้อนหน้า ก็ใช้ไข่ขาวนี่แหละพอก พอกหน้า แต่เราคิดว่าเราพยายามที่จะใช้ครีมตัวนี้ให้ได้ เราก็ทา สมมติว่าถ้าเป็นครีมกลางวัน เราก็ทาไปทำงาน เลิกงานกลับมา เราก็มาพอกหน้า เช้ามาเราก็ทาใหม่ เลิกงานกลับมา เราก็มาพอกหน้า แล้วครีมอ่ะ ตัวไข่เนี่ยมันจะแบบมันจะพอกมันจะดูดสารพิษ หรือว่าพวก เอ่อ เขาเรียกว่าปรับสภาพผิวให้เราอะ แล้วเราก็มันก็จะแบบเอาไปมาแล้วก็หน้าเราก็จะปรับกับครีมตัวนั้นได้ หรือว่าเรากำลังใช้ครีมตัวอื่นอยากเปลี่ยนครีมตัวอื่นบางทีมันเกิดอาการแพ้อย่างเงี้ย แต่เราก็ใช้นี่แหละใช้วิธีเนี้ยคือได้ผลดีและเห็นชัดเจน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชมคลิปชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย